ก็มา พูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับคุณผู้ชมอ่ะมาคุยหลังเกมทีมชาติไทยกันนอนยังใครยัง ใครยังไม่หลับ นะครับมาคุยกันในต้องซุยนะครับ นะเข้ามาก็ทักทายเข้ามากดไลค์กดแชร์กันได้นะคุณผู้ชม ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะน่าเสียดายลูกสุดท้ายถ้าจูดเบลยิงเข้าเนี่ย มันจะ perfect เลยเกมนี้นะครับชนะ 4-2 นะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ให้กำลังใจกันต่อไป รับน่าเป็นห่วงนะทีมชาติไทยในเกมนัดที่เจอกับสิงคโปร์ นี่ขนาดเจอสิงคโปร์เกมรับเป็นแบบนี้ผมว่านี่คือสิ่งที่ต้องไปปรับเควินเขาเป็นแบ็คที่เกมรับไม่ค่อยดีอยู่แล้วคุณผู้ชม แต่พอเขากลับมาเล่นทีมชาติดูเหมือนว่ายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงแก้ไขอีกเยอะดูเธอทั้งวันโอ้ขอบคุณครับ พี่ปิ๊กอ๋อพี่ปิ๊กนะขอบคุณมาก ไปที่สนามไหมวันนี้ไม่ได้ไปที่สนามคนเยอะคนเยอะนะ 10,000 คนเลยอะ่ะ ถือว่ายอดเยี่ยมถือว่ากระแสที่ พูดกันไปปากต่อปากเนี่ยมันก็ไปทำให้บรรยากาศแฟนบอล เข้าไปเยอะ นะครับ ไม่สบายหายไวๆนะครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนซิว่า เข้ามาหรือยังอ่ะ ทักทายกันนะครับคุยกันเลยดีกว่าทีมชาติไทยล่าสุดอย่างที่ทราบในเกมอุ่นเครื่องนะครับเอาชนะสิงคโปร์ไป3-2ก็ต้องยอมรับว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่อาจจะไม่ใช่เกมที่สมบูรณ์แบบของทัพช้างศึกทีมชาติไทยสักเท่าไหร่นะครับมี หลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นแต่โดยรวมก็เอาตัวรอดนะครับเอาตัวรอดได้สำเร็จด้วยการ ชนะนะครับ นะคิดถึงอิชิโอ้โห ผมว่าคิดถึงได้แต่ก็ต้อง move on ว่ะในเมื่อ เขาไม่ใช่โค้ชทีมชาติไทยแล้วแล้วก็ที่สำคัญคือก็ต้องโฟกัสนะปัจจุบันหลังเสียง่ายเหลือเกินอ่ะมาพูดถึงกันหน่อยทีมชาติไทยเข้ากันเลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า มันเป็นเกมที่กดดันเหมือนกันนะคือเรื่องของกระแสแฟนบอล เรื่องของ เรื่องนอกสนามต่างๆอ่ะมันส่งผลให้เกมนัดนี้ถูกจับตามองทั้งการเปลี่ยนโค้ชอิชิอิทั้ง การมาใช้เป็นฮัสซันทั้งการเรียกตัวผู้เล่นต่างๆเข้าใจเลยว่าแฟนบอลเองก็คาดหวัง ว่ามันจะต้องดีขึ้นใช่ไหมคิดว่าสมาคมเปลี่ยนครั้งนี้มันจะดีขึ้นแต่ฟุตบอลเนี่ยมัน เปลี่ยนเกมแรก มันจะดีขึ้นเลยเนี่ยมันยากนะคุณผู้ชม11ตัวจริงก็อย่างที่เรารายงานไปก็อย่างที่บอกว่าคือฮัสซันเนี่ยเขาไม่ได้ปิด สื่อเท่าไหร่เขาเปิดให้สื่อได้ดูซ้อมนะจากการรายงานของพี่วิทย์วิเคราะห์บอลจริงจังให้ดูซ้อมสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ได้เห็นเรื่องของ11ผู้เล่นตัวจริงในเกมนัดนั้นเนี่ยก็ตามที่ผมรายงานไปเลยประตูกับปฏิวัติ เซนเตอร์แบ็ก4คนซ้ายเนี่ยเป็นเควินดีรมลำขวานิโคลัสมิเคลสันเซนเตอร์ฮาฟก็พรรษาคู่ณัฐพงษ์สายลิยาตรงกลางมีสารัชธีรทรชนาทิพย์ขวาเนี่ยเป็นเบนเดวิสซ้ายเป็นสุประโชคหน้าเป้าเนี่ยเป็นสุประชัยใจเด็ดก็เป็นชุดนี้ส่วนสิงคโปร์เนี่ยเขามาคือ เล่นเกมรับเพราะเขาต้องการที่จะ โฟกัสนัดต่อไปที่เขาเจอฮ่องกงเพราะโอกาสเข้ารอบไปเอเชียนคัพรอบสุดท้ายเขายังมีเช่นเดียวกับไทยเกมนั้นนี้ก็เหมือนได้ซ้อมวิธีการเขาทำแต่เกมรับของเราเนี่ยมีปัญหาถ้าดูเกมจริงๆเนี่ย เอาจริงๆเกมรุกไม่ได้แย่นะครับเกมรุกมีโอกาสเข้าทำเยอะเพราะว่าความเข้าใจของสุประโชคความเข้าใจของชนาทิพย์พี่อุ้มธีราทรบุญมาทันเนี่ย เอาตัวรอดได้อยู่แล้วในฟุตบอลระดับที่เจอทีมอาเซียน อย่างลูกแรกเนี่ย เควินเปิดบอลสิงคโปร์เคลียร์มาไม่ดีเข้าทางพี่ตังนี่ก็เป็นลูกเก่งของพี่ตังสาระอยู่เย็นนะขยับตัวเองมาในพื้นที่ที่ลุ้นทำประตูแล้วก็หวดด้วยเท้าขวาเข้าไปเต็มข้อให้ไทยนำ1-0แต่ผมรู้สึกว่าเรานำแป๊บเดียวสมาธิ เราไม่ค่อยดีเว้ย เสีย ค่อนข้างง่ายแล้วก็เป็นลูกที่ไทยจะเสียประจำ คู่ต่อสู้เปิดไปที่เสา2แล้วก็ปาดกลับมาที่เสาแรกเรียบร้อยเลย1-1หลังจากนั้นผมว่าเกมมันดูเหนื่อยดูอึดอัดนะเพราะว่าไม่ใช่แค่เราพูดเว้ย ขนาดที่ นักเตะ อย่างพี่เจชนาทิพย์หรือฮัสซันเองเนี่ยก็พูดว่าครึ่งแรกเนี่ยมันดูอึดอัดคือยกเว้นจังหวะเข้าทำนะเพราะครึ่งแรกเนี่ยมันมีโอกาสเข้าทำอยู่ 2-3 จังหวะ อย่างลูกของธีรศักดิ์เผยพิมาย ลูกนั้นที่ เช็ค จ่ายทะลุช่องให้ มันก็น่าเข้าปะถ้าธีรศักดิ์เอี้ยวแล้วยิงด้วยขวาเข้าไปแต่น้องไปเลือกแตะหลบมุมก็ไม่มีอย่างลูกเนี้ยก็น่าได้เป็นประตูที่2แต่ก็ทำไม่ได้มันก็น่าเสียดายนะครับแต่ต้องยอมแล้วว่าครึ่งแรกเป็นครึ่งที่เล่นไม่ดีนะสำหรับผมคุณผู้ชมน่าจะคิดเห็นเหมือนกับผมนะ เล่นดูอึดอัดแล้วดูความกระหายต่างๆมันดูไม่เหมือนบอลเปลี่ยนโค้ชในครึ่งแรกเท่าที่เห็นนะ แต่ยังดีที่ครึ่งหลังเนี่ยเหมือนว่านักเตะไปรวบรวมสมาธิฮัสซันไป แก้เกม ครึ่งหลังเนี่ยผมว่าเกมมันดูดีขึ้นมีโอกาสเข้าทำ อย่างลูกประตูที่นำ2-1ก็ต้องยอมแล้วว่าการเล่นร่วมกันของพี่เจชนาทิพย์กับพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันทำได้ดีแล้วก็ยิงไปที่เสาแรกให้ไทยเนี่ยนำ2-1ครึ่งหลังเขามีการเปลี่ยน ถอดมิเคลสันที่วันนี้ก็ดูจังหวะเปิดบอลก็น้ำหนัก อาจจะเบาไปด้วยนะเพราะว่าเป็นครึ่งที่นักเตะไทยเล่นไม่ดีเลยครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังผมรู้สึกว่าโอเคขึ้นประมาณหนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้ว้าวขนาดนั้น จนมาได้ลูก3ลูก3เนี่ยผมว่าเป็นลูกที่ผมว้าวที่สุดแหละคือต้องชมว่าเสกสรรลาตรีเนี่ย เขาเป็นนักเตะที่ ยิง ยิงประตูได้ดีว่ะ เสกสรรลาตรีผมยอมรับอีกอย่างหนึ่งนะว่า เขายิงไกลได้ดีอ่ะจับแล้วยิงด้วยขวาลูกนั้นน่ะ คือเป็นลูกที่ยิงสวยมากนะผมชอบมากแล้วก็มันเป็นสิ่งที่หายากสำหรับนักฟุตบอลไทยในช่วงหลังอันนี้ก็ต้องชื่นชมนะเสกสรรลาตรียิงเข้าไปเป็น 3-1 แต่สุดท้ายสมาธิของเราไม่ดีเว้ย เราก็มาเสียประตูแบบง่ายๆง่ายจัด 3-2 แต่ดีที่ปิดเกมได้เกือบโดน 3-3 เหมือนกันนะ แต่เนี่ยเป็นการบ้านเลยผมว่าเกมรับเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงมากสำหรับทีมชุดนี้ เพราะตรงกลางก็สกรีนไม่ได้แล้วแบ็กสองฝั่งก็เติมไปเยอะมันก็เป็นพื้นที่ให้สิงคโปร์โจมตีจุดนั้นทั้งซ้ายทีขวาที มันก็เลยเป็นที่มาที่เราโดนซึ่งต้องยอมรับว่านี่คือสิ่งที่ฮัสซันต้องไปปรับปรุงแก้ไขเยอะมาก ส่วนในเกมนี้ผมเห็นข้อผิดพลาดก่อนนะถึงก่อนจะพูดถึงข้อดีข้อผิดพลาดในมุมมองของผมนะผมว่าเกมรุกอ่ะ พี่เจกับเบนต้องเลือกคนใดคนหนึ่ง คือเอาเบนไปเล่นขวา ดูไม่ work จริงๆเบนเนี่ยต้องสำรองพี่เจชนาธิปก่อนเพราะพี่เจเขายังคงวิ่งยังคงช่วยได้เยอะ ผมว่ามันเล่นเอามาเล่นกับระบบนี้นะที่เล่น 4-2-3-1 เนี่ยมีปีก2ฝั่งแล้วมีมิดฟิลด์ตัวรุกอ่ะ ถ้าจะพี่เจจะเล่นกับเบนจริงๆอ่ะผมว่าเล่น 4-3-3 holding midfield คนหนึ่ง แล้วก็ให้พี่เจกับเบนเคลื่อนอันนั้นผมว่าจะยังดีกว่าแต่พอเล่นระบบนี้แล้วเอาเบนไปยืนขวาเนี่ยต้องบอกว่าเสียของ พอเอาเสกสรรลาตีลงมาเห็นได้ชัดว่าบอลมันคนละแบบเลย บอลมันคนละแบบคือเสกสรรบอลมันเล่นขวาได้ขยับมาตรงกลางได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ฮัสซันรู้แล้วเกมนี้ว่า ชนาธิปกับเบนเดวิสถ้าเล่น 4-2-3-1 ต้อง ใช้คนใดคนหนึ่งถ้าส่งทั้งคู่เนี่ยลงไม่ได้ มันเล่นแล้วมันดูไม่ smooth คนใดคนหนึ่งพอ ส่วนตรงกลางเนี่ย ผมว่าพี่ตังกับพี่อุ้มเนี่ยเข้าตัวรอดได้ แต่ถ้าถามจริงๆวันนี้เจอสิงคโปร์ที่ต้องยอมรับว่ามันเป็นเกมอุ่นเครื่องบอลมันไม่ได้เคี่ยวเยอะ อาจจะต้องหามิดฟิลด์ประเภทแบบ hard man สักคนหนึ่ง ผมว่าธนวัฒน์ก็ตอบโจทย์ นะ ซึ่งผมคิดว่า ต่อพี่อุ้มเนี่ยเขาเล่นกลางดีอยู่แล้ว แต่ถ้ามีธนวัฒน์ตัวบู๊มาสักคนเนี่ยผมว่ามันทำให้ smooth ขึ้นกว่าเดิม นะ แต่ผมชอบพี่อุ้มเล่นแบ็กซ้ายเอาพูดตรงๆนะพี่อุ้มเล่นกลางโคตรดี แต่พอเขามายืนแบ็กซ้ายอ่ะผมว่าเขาทำได้ดีกว่าเควินเนี่ยที่เราชอบนะคือเรื่องของจังหวะไปสุดเส้นแล้วเปิดโหต้องยอมรับว่าเควินดีรมรัมเนี่ย ก็ต้องยอมเลยว่า เขาเปิดบอลได้ลุ้นตลอดนะแต่เพียงแค่ว่าหน้าเราไปไม่ถึงแต่ถ้าถามเรื่องเปิดบอลจะดีแต่ปัญหาของเควินคือเกมรับเขาไม่ดีจริงๆนะต้องยอมรับจริงๆเกมรับคือเจาะทางฝั่งนั้นคือหลุดตลอดบอลข้ามมาเนี่ยหลุดตลอด แต่พอเป็นธีราทรบุญมาทันเนี่ยเขาไปดักบอลได้เล่นเกมรับได้ ผมยังชอบพี่อุ้มเล่นแบ็กซ้ายนะวันนี้ธีราทรพี่อุ้มได้รางวัลน่าจะ Man of the Match แน่นอนแจกจ่ายบอลได้ดีและฮัสซันก็ชมว่านี่คือนักเตะที่เป็นคุณภาพ ส่วนขวานิโคลัสมิเคลสันผมว่ายังไงร่างกายเดี๋ยวเขาสมบูรณ์ยังไงก็กลับมานะมันเป็นเกมแรกด้วย นะคุณผู้ชมแต่โดยรวมเนี่ยผมว่า เข้าใจว่าเกมรับมันไม่ดี มันเป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไข แล้วก็เกมรุกอาจจะต้องใช้จังหวะ ให้มันไม่เปลืองกว่านี้นะ มันมีช็อตหลุดๆไปแต่ก็อย่าลืมว่ามันเป็นเกมแรกคือ เข้าใจว่าแฟนบอลอยากเห็นฮัสซันเปลี่ยนเนี่ยสมาคมมั่นใจว่าฮัสซันเปลี่ยนจะมาแทนอิชิอิเนี่ย มันจะต้องดีกว่าเดิมแต่ผมรู้สึกว่ามันยากมันต้องให้เวลาจริงๆ คือ การเปลี่ยนแปลงทุกครั้งมันยากเสมอ แล้วเนี่ยคือเกมแรก ของทั้งนักเตะที่เพิ่งกลับมาในรอบหลายปีหรือแม้กระทั่งตัวฮัสซันเองเนี่ย ผมว่ามันก็ต้องปรับปรุงแก้ไขเยอะจริงๆแหละ ปรับปรุงเยอะมากๆคือมันดีเนี่ยวันนี้เจอสิงคโปร์ที่ไม่หนักมากถ้าไปเจอศรีลังกาเนี่ย ผมบอกเลยว่าหนัก ให้เวลาแล้วเปลี่ยนทำไมนั่นน่ะสิต้องไปถามนู้นเพราะสุดท้ายเนี่ยคือคุณจะมาหวังฮัสซันลงเล่นเกมแรกแล้วดีเลยเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก แต่ผมงงอ่ะเปลี่ยนทำไมเท่านั้นเอง อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เขาเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องดูกันต่อไป นะเจอศรีลังกาเนี่ยสำคัญ คือก็ต้องชนะให้ได้เราอยากเห็นทีมชาติไทยเนี่ยดีกว่าเดิม ดีกว่าในยุคของอิชิแน่นอนก็คาดหวังกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ แต่ คุณผู้ชมครับ ทุกการเปลี่ยนแปลงแม่งยากเสมอจริงๆมันไม่ใช่ ที่อยู่ดีจะมาเปลี่ยนแล้วดีเลยอ่ะมันเป็นไปได้ยากนะ เป็นไปได้ยากจริงๆวันนี้ก็เป็นบทเรียนแล้วก็สุดท้ายก็ต้องเดินหน้าต่อกับทีมชาติไทยชุดนี้ว่ะก็ต้องเดินหน้าต่อขณะที่จูดเบลวันนี้หลายคนแน่นอนอยากให้พูดเอาจริงๆจูดเบลเนี่ยดูเหมือนว่าเขายังต้องปรับตัวกับสภาพอากาศ สภาพการเล่นกับ เพื่อนร่วมทีมนะแต่โดยรวมเนี่ยได้เรื่องของความขยันมุ่งมั่นอย่างลูกจุดโทษเนี่ยที่วิ่งปาดหน้านักเตะสิงคโปร์แล้วไปเรียกได้เนี่ยโหตอนนั้นผมก็เฮนะแล้วก็อยากเห็นจูดเบลเนี่ย เรียกความมั่นใจด้วยการยิงแต่จูดเบลเนี่ยผมว่าแกกดดันน้องกดดัน ยิงไปตรงกลางประตูแล้วก็ติดเซฟอิสวานมามุดน่าเสียดายถ้าเข้าไป 4-2 มันจะเป็นการประเดิมที่สวยของจูดเบลแต่น้อยมีความมุ่งมั่นแล้วก็ผมรู้สึกว่าเขายังปล่อยของไม่เต็มร้อยก็ต้องให้เวลา ให้เวลาจริงๆเพราะว่าอย่าลืมว่านี่คือเล่นทีมชาติไทยครั้งแรกแล้วจูดเบลกับประสบการณ์การเล่นฟุตบอลในทีมชุดใหญ่เนี่ย มันก็ไม่ได้เยอะไงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบนี้แหละคือการเปลี่ยนในครั้งนี้เนี่ย จะหวังว่าดีเลยเคาะกันโป้งป้างป้างเหมือนยุคซิโก้เล่นเกมรุกได้ดุดันเหมือนยุคมาโน่เนี่ยผมบอกเลยต้องใช้เวลาผมว่าฟุตบอลของฮัสซันเนี่ย ถ้าเกิดเขา มีของจริงได้ทำจริงๆเนี่ยคงได้เห็นคือนัดเจอเติร์กอะไรประมาณนั้นน่ะแต่นัดเจอศรีลังกาเนี่ยผมก็รู้สึกว่า คงได้ประมาณนี้ก็คือพูดง่ายๆว่า เล่นไปเอาเน้นผลเสมอ แต่นัดเจอศรีลังกาผมว่าเป็นงานหนักมากกว่านี้สำหรับทีมชาติไทยนะเพราะว่ามันเป็นเกมที่ศรีลังกาเขาชนะเราโอกาสเข้ารอบ เขาสูงเลยจริงไหมคุณผู้ชมเพราะว่านัดหน้าเนี่ยเขาแม่งเจอไต้หวัน ส่วนเราอ่ะคือเจอเติร์กมันตัดกันเองไงเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมบอกเลยว่านัดเจอศรีลังกาคือนัดที่สำคัญที่จะต้องไปเก็บ1แต้มหรือ3คะแนนให้ได้มีการบ้านเยอะมากการบ้านเยอะมาก วันนี้ถามผมว่า ชอบใครอ่ะผมก็ต้องยกให้พี่อุ้มอ่ะเกมอันนี้ เล่นดีครับ บอลแนวลึกมีหมด จ่ายบอลเคลื่อนที่ไปรับกลางก็ได้แบ็กซ้ายก็ได้ ดีหมด อีกหนึ่งคนนะเสกสรรลาตรีอ่ะผมชื่นชมน้องคือ น้องมันวิ่งเยอะแล้วก็ที่สำคัญวางเท้ายิงดีจริง วางเท้ายิงดีมาก เช็คก็มาตรฐานนะจ่ายบอลทะลุช่องพี่เจก็มาตรฐาน แต่ผมว่าสิ่งที่ต้องปรับคือแผง back four แล้วก็ตำแหน่งประตู ผมว่าการสื่อสารก็มีปัญหานะการออกมาตัดบอลหลายๆลูกเนี่ยมันก็ ดูแล้วน่าเป็นห่วงอ่ะ ผมว่ากองหลังเนี่ย การจับคู่กันของพี่โย่งพรรษากับณัฐพงษ์สายลิยาเนี่ย มัน ทั้งคู่อายุเยอะทั้งคู่นะและที่สำคัญคือเป็นบอลสไตล์เดียวกัน มันขาดตัวบู๊อ่ะ คือถ้าเกิดวันนี้เป็นพรรษาสลิงคารพรรษาโจนาธานเนี่ย อ่ะมันจะเป็นบู๊แต่พอเป็นณัฐพงษ์สาริยากับพรรษาเหมวิบูลย์เนี่ย เขาเป็นสไตล์คล้ายๆกันเป็นกองหลังที่แบบ เชิงฟุตบอลและอายุเยอะแล้วก็ไม่ได้เข้าบอลหนักมากอ่ะตรงกลางเข้าใจว่าตรงกลาง เนี่ยก็ชัดเจนเพราะว่าสไตล์ของแต่ละคนเนี่ยเขาก็ไม่ใช่กองกลางประเภทตัวตัดเกมแต่อย่าลืมนะครับว่าทีมชาติไทยชุดนี้กองกลางตัดเกมเนี่ยที่มองรู้สึกว่าตัดเกมได้เนี่ย มีแค่พี่นิวฉ่ำคนเดียวนะ มีแค่พี่นิวฉ่ำคนเดียว คนที่เหมือนจะตัดเกมได้อย่างพิธิวัฒน์กับทิติพันธ์พ่วงจันทร์ก็ไม่ติดเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจหรอกที่ตรงกลางเราจะโดนเจาะเพราะว่ากลางเนี่ยเรา เราเป็นประเภทแบบเคลื่อนบอลเป็นประเภทแบบ holding เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่านัดเจอ ศรีลังกาเนี่ยผมเชื่อนะมีโอกาสได้เห็นพี่นิวพีรดลฉ่ำรัศมีลงมาเสริมตรงกลางนะในมองผมนะลงมาลูกบู๊คอยตัดเหมือนที่เขาตัดอยู่กับตอนที่เล่นการท่าเรือนะตอนนี้ เพราะฉะนั้นอาจได้เห็นพีรดลพิธิวัฒน์มาไม่ทันแล้ว เพราะว่าพิธิวัฒน์สุกิจธรรมกุลเนี่ย เขา ไม่ได้มานะครับไม่ได้ติดทีมชุดนี้กลางที่ยังไม่ได้ลงเนี่ย ก็คือ ก็ลงมาครบแล้วพิธิวัฒน์ไม่ใช่พิธิวัฒน์ธนวัฒน์กับพีรดลนะคุณผู้ชม ผมว่า เดี๋ยวนัดต่อไปเจอศรีลังกาเนี่ยพอมีเวลาเยอะมากขึ้นผมคิดว่าทีมชาติไทยอาจจะดีขึ้นก็เป็นไปได้นะคุณผู้ชม แต่พี่อุ้มเนี่ยต้องยอมรับว่าทางบอลดีจริงนะยังคงเนียนตา อ่ะมีบทสัมภาษณ์ของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันมาฝากกันนะครับน่าจะเป็น MVP ในเกมนี้ พี่อุ้มบอกว่าดีใจที่ทีมเก็บชัยชนะในเกมนี้ได้แต่ยังมีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงเพราะเรามารวมกันในแคมป์นี้มีเวลามากน้อยจริงๆและมันมีวิธีการเล่นใหม่ๆของโค้ชทำให้เราต้องกลับไปปรับปรุงด้วยระบบใหม่ของโค้ชที่ต้องการ pressing และครึ่งแรกเรา pressing ไม่พร้อมกันทำให้เกิดช่องโหว่ก็จริงนะครึ่งแรกมีช่วง 10-15 ทีแรกเล่นบอล pressing นะพยายามขึ้นไปบีบแต่ด้วยระบบที่ยังไม่เข้าใจกันน่ะพอ press แล้วโดนแกะมันเหนื่อยอ่ะมันแยกมาการ pressing ถ้าเกิดสมมุติว่า press แล้วแย่งไม่ได้เนี่ย ผมบอกเลยว่ามันเหนื่อยมันโดนตัดแล้วขอกดไลค์ถึงสัก200หน่อย แล้วก็บอกว่าดังนั้นเราต้องกลับไปแก้ไขก่อนเกมเจอศรีลังกาแม้จะเป็นงานที่ยากแต่เราต้องช่วยกัน ดีใจที่สามารถทำประตูได้ในนัดนี้แต่เขาเนี่ยโฟกัสในรูปแบบการเล่นครึ่งหลังเราทำได้ดีขึ้นเพราะเราเปลี่ยนวิธีการ pressing เราให้เสียงกันมากขึ้นสื่อสารมากขึ้นส่วนการทำประตูมันเป็นจังหวะฟุตบอลที่เล่นสั้นกับเจก่อนจะตัดสินใจยิงเข้าไป อายุเยอะก็พยายามรักษาร่างกายตัวเองและพร้อมเสมอเมื่อเล่นในทีมชาติไทยอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับ แล้วก็ สถิติพี่อุ้มเนี่ยดีสุดอยู่แล้ว แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของแอนโทนีฮัสซัน ไปฟังกันหน่อยนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแอนโทนีฮัสซันเนี่ยก็บอกหลังจบเกมนะครับเขาบอกว่าผลการแข่งขันเราเก็บชัยชนะได้หวังว่าการชนะนัดนี้จะสร้างความมั่นใจให้นักเตะก่อนที่จะไปเยือนศรีลังกาอย่างที่รู้ว่าเรามีเวลาเตรียมทีม 2-3 วันเท่านั้นแต่ก็พยายามใส่ข้อมูลให้กับนักเตะทุกคนโดยโฟกัสในจุดหลักๆซึ่งการเสีย2ประตูในเกมนี้ระยะเวลาในการเตรียมทีมอาจจะมีผลรวมถึงตัวผู้เล่นหลักๆที่เราดึงเข้ามาในแคมป์นี้เราเสียไปด้วย1คนเราเอาคนอื่นเข้ามาแทนแต่หลังจากนี้จะมีเวลาดูข้อผิดพลาดทั้งหมดรวมถึงเกมรับเพื่อปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น ครึ่งแรกก็บอกว่าหลายคนมีพละกำลังที่ถดถอยลงไปมีอาการล้าทำให้ใช้พลังงานได้ไม่เต็มศักยภาพ ก็เลยไม่ดีส่วนครึ่งหลังเนี่ยรู้สึกประทับใจทุกคนเข้าสู่เกมแล้วก็ตัวสำรองลงไปเปลี่ยนเกมได้ นะครับก็เหลือเวลาฝึกซ้อมอีก14 15 16 17 แข่ง18ก็อีก4วันหวังว่าแอนโทนีซันจะแก้ไขข้อผิดพลาดนะคือเป็นเกมที่ต้องยอมรับว่ามีข้อผิดพลาดเยอะมากจริงๆมันไม่น่าประทับใจหรอกกับข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นหวังว่าฮัสซันและก็นักเตะไทยจะไปปรับปรุงแก้ไขให้ได้แต่ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับบรรยากาศในเกมนัดนี้เนี่ยมันดีมากนะในมุมมองผมนะคนไปเชียร์กันหมื่นคนถึงแม้ว่ากระแสมันจะไม่ค่อยดีอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยโดนตั้งคำถามเยอะแต่วันนี้สุดท้ายแฟนบอลก็เข้ามากันเยอะถึงแม้จะมีเด็กเยอะแต่ก็มีแฟนบอลเข้าไปชมนะครับบอลอุ่นเครื่องคนดู 10,000 คนเนี่ยมันก็เป็นภาพที่ดีนะคุณผู้ชม นะก็ประมาณนี้แหละวันนี้โอ้โหจัดรายการหลังเกมก็สนุกนะ นะครับ นี่ถ้าจอมอะไรเนี่ย คนเชียร์เห็นมีแต่เด็กทีมโรงเรียนนะก็ไม่แปลกใจหรอกก็ เด็กเข้ามาดูก็ได้ เรื่องของแรงบันดาลใจและที่สำคัญเขาก็ทำอยู่ตลอดแล้วเรื่องของการดึงเด็กมาดูนะครับ เดี๋ยวขอดูซิว่าคอมเมนต์อะไรบ้างรอดูรอบ2ก็เดี๋ยวรอติดตามผมว่านัดต่อไปสำคัญที่ไทยจะเจอกับศรีลังกาเนี่ยแพ้ไม่ได้เสมอได้ชนะได้แล้วก็ต้องชนะเติร์ก แต่ถ้าเล่นแบบนี้ผมว่าเกมรับมันน่าเป็นห่วง ผมว่าเกมรับเราต้องดีกว่านี้ นะครับ คนเชียร์นี่แก้ไงนักบอลเล่นเองเก่าทั้งนั้นเบนเล่นปีกเงียบกริบต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ตอนนี้ผมจะบ้าก็เราเปลี่ยนเองอ่ะก็เขาตัดสินใจเปลี่ยนเองอ่ะมันก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ผมถึงบอกว่ามันก็คือการวนลูปนี่คือการกลับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่และการมาเริ่มนับหนึ่งใหม่เนี่ยมันก็ชัดเจนว่ามันไม่มีอะไรง่ายและฟุตบอลสมัยเนี่ยเราจะหวังแต่ตัวเก่าๆเขาก็อายุเยอะมากขึ้นฟุตบอลมันต้องมีระบบเข้ามาเยอะมากขึ้นนะคุณผู้ชม นี่มันนักเตะที่ต้องที่ดีของไทยแล้วนะคุณยังทำได้แค่นี้แต่ใช้แท็กติกมันก็ไม่ได้มันมั่วมาก นั่นแหละก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บตกไลฟ์สดกันอีกประมาณหนึ่งมันดึกแล้ววันนี้นะครับก็ประมาณนี้คนมาดูย้อนหลังก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับต้องซุยด้วยไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย กลับไปพัก